ถามนิดนึงคุณแม่กังวลตรงไหน
ทั้งหน้าเลย
ทำไมถึงอยากทำผ่าตัดดึงหน้าเล่าให้ฟังหน่อยสิคุณแม่
ก็อยากสวยเหมือนสาว
สวัสดีค่ะคุณแม่ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุห้าสิบแปดปีแล้วค่ะ
เดินทางมาจากที่ไหนคะ
เพชรบูรณ์ค่ะ
สาวเพชรบูรณ์เลย วันนี้จะมาสาวกับคุณหมอไบรท์ถามนิดนึงคุณแม่กังวลตรงไหน
ทั้งหน้าเลย
ทำไมถึงอยากทำผ่าตัดดึงหน้าเล่าให้ฟังหน่อยสิคุณแม่
ก็อยากสวยเหมือนสาว
แล้วทำไมรู้สึกว่าตอนนี้เราไม่สวยอะคะ
อายุเรามากขึ้นอะไรประมาณนี้
มีคนทักเหรอจริงคุณแม่
ไม่ทักหรอกแต่เราดูกระจกเรารู้
รู้ตัวเองใช่ไหมคะอื
ค่ะ
มแม่ศึกษาข้อมูลเรื่องนี้นานแค่ไหนคะอีเรื่องดึงหน้าอันนี้น้องถามหน่อย
นานเหมือนกันนะ
ใช้เวลานานอยู่
ใช่
แม่อะก้าวขามาที่ Master Bright Clinic ของเราคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะเห็นคลินิกเราครั้งแรก
โอ้ดูดีค่ะ
ไม่น่ากลัวใช่ไหม
ใช่น่า
อืม แม่พร้อมยังแม่เอาดีๆ
พร้อมค่ะ
เออโอเคไปกันค่ะคุณแม่